มารีวิวเพชรในตมกันอีกแล้วครับผม สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม ที่เราจะมารีวิวเพชรในตมในวันนี้นะฮะในคลิปนี้นะ บอกเลยว่าเป็นกองหน้าชาวฝรั่งเศสครับผม คนนี้ฮะผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะฮะ แต่เห็นแล้วแบบ น่าดูมากๆนะครับ นี่ครับผม ตูรามนั่นเองนะครับ ตูรามนะฮะเป็นกองหน้าของอินเตอร์มิลานนะฮะ แต่ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะ แต่ผมแบบอึ้งเรื่องค่าพลังนะครับ เรื่องแบบรวมๆแบบพลังความสูงความใหญ่โอ้โหอึ้งมากเลยฮะ ขอปรับก่อนหนึ่งผมอึ้งจริงๆทุกคน แล้วก็อย่างหนึ่งคืออยากจะบอกให้ว่าตุลามอะสูงร้อยเก้าสิบสองนะครับ อายุยี่สิบหกใช่ป่ะร้อยเก้าสิบสองนะเว้ย สไตล์นี้ครับคืออ่า dummy runner นะครับผม สไตล์นี้ครับจะเป็นสไตล์อ่าวิ่งหลอกนะครับ ถ้าแบบยืนหน้าคู่นะ จะวิ่งหลอกแบบดึงตัวประกบไปนะฮะ แล้วก็ให้แบบอีกตัวหนึ่งเล่นได้ค่อนข้างง่ายขึ้นมากๆนะครับผม อันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากนะ แต่เราเราเราแบบส่งให้เขาได้นะครับ แทงให้เขาก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็นี่ครับ จะบอกก่อนว่าพี่แกสูงร้อยเก้าสิบสาม เก้าหกเก้าสามป่ะ เก้าเก้าสองนะฮะ เออไปละสูงร้อยเก้าสิบสองนะครับ หาช่องนี้ไม่พูดถึงอากองหน้านะฮะ มี dribbling นะผมคือการอาเลี้ยงบอลนะครับแปดสิบสองนะครับ แล้วก็เลี้ยงบอลอื่นแปดสิบเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ดนะฮะเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม การส่งบอลไม่ดูนี่ครับดู finishing ครับผม finishing แปดสิบสองนะฮะ เหมือนมอฟฟี่ปะ ส่งคล้ายๆกันนะครับแต่ดีมอฟฟี่นะ heading เจ็ดสิบแปดนะครับผม แล้วก็ปั่นโค้งแปดสิบนะฮะ อันนี้ผมไม่ค่อยอึ้งเท่าไหร่ อึ้งนี้ speed เก้าสิบ speed เก้าสิบคือยังนะ มีอีก speed ต้นเก้าสิบครับผม เพื่อ คุณจะสูงแล้วคุณจะใหญ่เพื่ออะไร speed ต้นคุณเก้าสิบอะ ฮาแลนด์น่ะ speed มันเก้าสิบสองมั้งนะครับ speed ต้นมันแปดสิบกว่าเองสิบหน่อยๆเองแต่นี้ speed ต้นเก้าสิบตัวเบลเลอร์เทอร์ร้อยเก้าสิบสองคิดดูดิ เพชรในตมผมจะพูดได้ยังไงอะถ้ามันถ้ามันไม่ใช่เพชรในตมอะนะครับ จำไปสิบสองฮะความแข็งแกร่งเก้าสิบแข็งแกร่งฮาแลนด์ประมาณเก้าสิบสามมั้งลืมไปนะครับประมาณนี้ ดูดี balance แปดสิบบ้าไปชาย เท้าขวานะฮะเท้าซ้ายได้ high นะครับผมแล้วก็เป็น skill ก็ถือว่าครบครันนะครับในกองหน้านะ โคตรเกินไปเลยว่ะตัวนี้พูดจริงนะไปรับชมกันในเกมดิวิชั่นเลยปะ
A few moments later.
มาแล้วครับทุกคนนะรอรับชมตูรามกันได้เลยครับผมตูราม assist กันเลยปะลูกพ่อ ทันไหมทันไหมถึงไหมนิดเดียวครับตูรามเอาสวยครับตูรามออกค้างครับตูรามฮะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวนะครับเข้ามาครับผมเขาติดนะครับ ดูเขาติดผมแล้วกันเขาติดผมจะบรรเลง เกือบได้บรรเลงละ โดนครับพี่ โดนครับพี่ชิบหายวาบิทวาบิทลงเลยครับผมเอาวาบิทลงมาบอกเลยฮะซอนสู้วาบิทวาบิทผมไม่ได้หรอกบอกตรงบอกตรงบอกตรง ไปให้หนู แทงไปครับจังหวะนี้ครับหาแลนวิ่งพอดีฮะ ตุลามดูนะตุลามผมค่อนข้างจะโหดทุกคน ตุลามแบบอ่าพี่แกเขาแบบ เป็นสไตล์แบบนั้นอะ วิ่งแบบดึงตัวประกบไปค่อนข้างดีนะหลอกแบบให้ฮาแลนเล่นง่ายค่อนข้างดีครับผม แล้วพี่แกคืออย่างหนึ่งเลยคือแบบจุดเด่นๆของเขาเลยฮะผมส่งให้ใครเนี่ย จุดเด่นของเขาเลยนะครับพี่แกแข็งมากเร็วมาก ยิงคมพอใช้ได้ครับผมแล้วก็โหม่งดีมากครับผม โอ้โหยิงแรงนะเนี่ย โหม่งดีมากนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งคืออ่า อย่างหนึ่งคืออะไรวะ ครบครบแล้วมั้ง <laughs> ครบแล้วมั้ง ตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่เออตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่คือแบบ ทรงมันเหมือนฮาแลนด์เลยนะฮะแต่คือแบบวิ่งเร็วแบบกว่าฮากว่าฮาแลนด์นะครับ speed ต้นนะ แต่ฮาแลนด์จะได้ดีเรื่องอ่า finishing นี่ครับผมดีกว่านะ ฮาแลนด์นะครับ ฮาแลนด์ finishing ประมาณเก้าสิบแปดอะ วิ่งโคตรโหดคือแบบถ้าแบบเราลองใส่หน้าโกมีโอกาสเข้าสูงมากๆนะครับฮาแลนด์นะเพราะว่า power kick แรงด้วยนะครับผม ตุลามอ่ะลูกกลางอากาศค่อนข้างดีฮะแล้วก็ลูกยิงก็โอเคเหมือนกันนะครับดีเหมือนกันนะฮะแต่สไตล์พี่แกคือแบบเป็นเป็นสไตล์อย่างหนึ่งที่เล่นยากมากเลยนะผมบอกก่อนนะฮะ ดูนะครับ ตุลามดับเบิลนะฮะ ตุลามผมเล่นแล้วกัน หมูครับ เป็นสไตล์หนึ่งที่เล่นยากมากนะครับตุลามอ่ะ โดนพลิกโดนพลิกโดนพลิกไปแล้วครับ เขาดักฮะเขาเป็นอัพเมื่อกี้ ยืนรอกันเลยเป็นแถวฝั่งนู้น โดน โอ้วารานเล่นดียังแบบในเกมเหรอวะตึงเกินโอ้ยวารานเอาดี โอเคครับผมโทษทีไปครับเอาสกอร์หน่อยแล้วกันนะครับ เราจะเล่นมากกันไปนะฮะผมว่า โอเค ออกขวาไหมครับ ไปครับผม นะฮะเขาติดเข้ามา ปั๊บ เตะเอาไปครับผมเอาเลยครับดึงเข้ามาตุลาม โอ้โหแม่งผมปั้นแม่งอย่างสวย สุดท้ายจบจบอะไรช็อตสุดท้าย จบไม่สวยครับออกขวาไป ตุลามวิ่งฮะ ตุลามจริงต้องวิ่งเลยเว้ยถ้าจังหวะนี้ต้องวิ่งนะฮะ แต่สไตล์พี่แกเขานี่คือแบบผมยังเดาไม่ค่อยออกนะพูดพูดตามตรงเนี่ย เอ้าเอ้าตุลาม assist โคตรสวยฮะ แจ่มครับผมแจ่มแมวครับ assist โคตรสวย แจ่มโหจัดอะ ตุลามคือแบบผมเล่นเขามาหลายหลายตานะคือแบบลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะก็คือเป็นเพชรได้ตมจริงๆอะ เนี่ยตัวตุลามเนี่ยครับ เจอแรงแบบโหดๆผมตบตบหมดอะบอกก่อน ให้ฝากด้วยให้ฝากด้วยโอเค ฝากผมในวันนี้ฮะ โหเขาอ่านรอเลยจังหวะนี้ โดนโอเคครับผมไปครับ ตูลามฮะ ตูลามแข่งคมเร็วไวจัด ยังไงครับจังหวะนี้ซอน โอเคเอาข้ามไปครับ เอาตูลามวิ่งมาดีให้ปะเขาชีนะครับเขาชีนะฮะ ตูลามผมตูลาม ปีต้นดีครับตูลามปีต้นดีครับหลอดม่วงต้องมีให้เห็นว่าหลอดม่วงต้องมีให้เห็นว่าไม่เข้าฮะ เสียดายมาก อ่าครับผมโอเค ครึ่งแรกครับถือว่าโอเคฮะ แจ่มแมวผมครึ่งแรก ตุลามมีโอกาสได้กดนะครับแต่กดไม่เข้าผม พี่แกเขาไม่จะเป็นสไตล์เดียวกับมูลเลอร์นะ จะไปคอยวิ่งหลอกหาช่องให้นะครับแต่พี่แกแบบไม่ใช่สไตล์แบบจบบอลเองเลยฮะ แต่จบบอลเห็นปะไอเรื่องค่าพลังการจบบอลพี่แกน้อยนะ เอาฮาแลนด์หลุดนะเนี่ย โอ้โหกะแบบหาตูลามอะตูลามแม่งไม่มา กะปั้นเขานะครับจริงๆผมยิงลูกสองก็ได้นะเมื่อกี้ ยิงไกลนะฮะ ดูสูตรผมแล้วกันตุลามลูกพ่อเสาแรกเจอกันป๋ายผม นี่ไงคุยรู้เรื่องด้วยเป็นไง เขาเรียกว่าคุยไว้ก่อนนะครับคนดู จังหวะนี้ยังไงครับดีด้าเปิดมาผมปพิตากามง ไปครับตุลามฮะ ตุลามปั่นโค้งโค้งเรียบร้อย ก็มาดิหูกูโอ้โห เจ็ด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  โคตรคมฮะปั่นแปดสิบตุลามนะครับมี skill ด้วยนะฮะตุลาม เกือบทรงมูลเลอร์จริงอะทรงมูลเลอร์เนี่ยครับชิบหายหลุดไหมไม่หลุดโอเค เวลาดีนะแบบในเกมอะฟอร์มอะ ดูผมแทงไปครับตุลามแทงผิดเลยฮะแทงให้ตุลามตอนแรก ผมรอผมรอ ตุลามครับ ไม่รับหน้านะผมค่อยเปิดไง เขาเรียกว่ารอปั้นตุลามฮะชิบหายแล้วเพื่อน <laughs> ส่งผิด อ้าว หาเล่นโอเค ข้างๆตุลาม ตุลามวิ่งครับตุลามเข้าขวาตุลามเข้าขวา หลอดม่วงเขาจะใส่หน่อยแบบมันๆอ่ะ
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
โอเคใจเย็นฮะ โอ้ชิบหายแล้วบาบิสไม่ใช่บาบิสครับคามาแมง คามาแวงก้าคามาแวงก้าโขกทีครับสวย ไม่ถึงฮาแลนด์ไม่เป็นไรครับผม ยิงไกลติดบล็อกว่ะเพื่อนให้ทีนึงว่ะให้ทีนึงว่ะ ให้อีกทีนึงว่ะ โทษทีนะครับคาเซมิโล เมื่อไหร่คุณจะกลับมาช่วยทัพผีแดงเนี่ย ผมรออยู่นะ ว้าว ออกซ้ายนะครับอันนี้หาตัวก่อน ตูมแทงฮะ ไม่อยากแทงกลางเลยคนเอาจริง เห็นกลางนะแต่ไม่อยากไม่อยากแทงนะครับ ไปตุลาม เราลงมาบอลนะฮะตุลามดูความเร็วของตุลามนะฮะดูความเร็วของตุลามแล้วกันดูความเร็วของตุลามแล้วกัน เชดแม่งตึงจัดตุลาม ความแข็งครับตุลามแข็งฮะ ตุลามแข็งแล้วก็หายดิโอ้โหไม่เข้าหาเล่นเอาซ้ำ โอ้เสียดายฮะทุกคน เสียดายมากครับ จังหวะนี้คือแบบผมบรรจงเลยโอกาสบรรจงเลยอะ รามแข่งนะครับ เรื่องการบังบอลแบบดีอยู่แล้วนะครับ ผมจะเอามายืนคู่มอฟฟี่รอชมเลย ตุลาผมได้มาจากแพ้กันนะฮะ ที่มี อ่ามิลานนะครับ อินเตอร์มิลานกับเอซีมิลานนะ โคตรแจ่มว่าผมบอกเลยแพ็คนั้น มีอยู่สี่ตัวนะฮะ แทงดู ตุลามเรื่อง assist เอ้ยลืมบอกไปครับ ตุลามครบเครื่องเรื่องการส่งนะ ส่งค่อนข้างดีนี่ครับ ไม่ใช่ผมเปิด skill ให้ดูแล้วกัน พี่แกคือแบบเป็นนักเตะตัวใหญ่ที่แบบสารพัดประโยชน์มากๆเลยนะฮะเพชรตมแบบ อยู่ใน list ผมไปแล้วนะครับตอนเนี้ย อยู่ใน list ไปแล้วอะแบบ list เรื่องของผมเลยนะฮะ ตุลามเนี่ย เหยียนยิงไกลเปล่าช้า อย่าเลี้ยงเยอะฮะจำไว้ ไม่ว่าจะเล่นบอลจริงหรือว่าเล่นบอลแบบไม่จริงนะครับ อย่าเลี้ยงเยอะ นี่ครับเลี้ยงเยอะมีโอกาสเสียครับยกเว้นคุณแบบจะคล่องแบบยิ่งยิ่งกว่าเมสซี่อ่ะ โอ้โหโมงครับ ไป ขึ้นหลังเลยตุลามฮะสูงพี่แกสูงครับ มีโอกาสจะได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะฮะเรื่องการเทขึ้นโหม่งนะ และอย่างหนึ่งคือเป็น skill heading ด้วยนะครับ ออกไปเขาติดฝาครับผมตุลามเข้ากลางฮะ เขาติดแทงตุลามครับผม ตุลามไม่ลามครับ ยกเลิกได้วะ ชิบหายละโอเคครับตุลาม เสาแรกด้วย คือแบบยิงลูกเนี้ยผมยิงเข้าแล้ว แต่ผมแบบกะซัดแบบพุ่งแบบแทงตาข่ายเสาแรกอะนะครับ คือซีเรียสทำไมอะ ไม่ซีเรียสที่ เสียดายจัง ยูคิดว่าเสียดายฮะไม่เป็นไรทุกคนเจอกันลูกนี้เสาแรกกับตุลาม โอเคครับแล้วจบเกมฮะ ตบมือให้สำหรับตูรามเนี่ยครับเพชรตมที่อยู่ใน list ผมต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไม่ว่าคลิปไหนแหละคลิปหน้าสองคลิปหน้านะครับเจอผมทำคลิปตูรามแน่ตูรามยืนคู่ มอฟฟี่ครับผมลูกหลักเพชรตมผมอยู่แล้วนะฮะรอชมเลยนะครับเอาจริงลูกท้ายนะครับผมว่ามันเข้าได้ง่ายๆอยู่แล้วแต่ผมแบบไม่อยากง่ายอ่ะอยากกับซัดเสาแรกแบบแรงๆอ่ะแต่ไม่เข้านะฮะ สวยงามครับผมตูรามนะครับคนเป็น แปดจุดศูนย์ ด้วยนะฮะ แจ่มแจ่มบอกเลย ตูรามของผมตูรามแบบหน้าเหมือนคูลิบารี่มากเลยเนี่ยฮะที่ย้ายไปลีกซาอุแล้วเนี่ยครับผมเหมือนจริง คนเหมือนนะฮะ นี่ครับผมจะพูดข้อแตกต่างสำหรับตูรามกับฮาแลนด์ให้ดูนะฮะ เอาตั้งแต่การหาช่องนะครับ overall อะตูรามน้อยกว่าเยอะนะฮะแล้วก็การหาช่องนะครับฮาแลนด์หาช่องดีกว่านะครับผม ก็ใกล้เคียงกันแหละไม่ก็ไม่ไกลกันมากนะครับ แล้วก็เรื่องการครองบอลเนี่ยครับฮาแลนด์ครองบอลแย่กว่าตูรามนะฮะ แล้วก็จะเป็นเรื่อง finishing นะครับผม finishing ฮาแลนด์เกือบเต็มร้อยอะนะครับ ตูรามน้อยนะครับ ตูรามน้อยนะฮะเพราะพี่แกเป็นสไตล์อ่า dummy runner running นะครับ running ใช่ปะ แต่สไตล์นี้ครับเรื่อง finishing ผมว่าน่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ เน้นแบบหาช่องดีๆ เน้นแบบ คอยแบบ ดึงตัวประกบให้เพื่อนนะครับ อย่างเช่นมุลเลอร์เนี่ยเห็นปะมุลเลอร์หาช่องดีนะ ตูรามก็อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่แบบ ตูรามนะครับพี่แกเขายิงไม่ดีจริงนะแต่เขาแลกมากับ อ่าเรื่องการส่งบอลที่ดีนะครับมี skill เลยเนี่ยนะครับผม skill ส่งบอล skill นู่นนี่นั่นนะฮะ แต่กับฮาแลนด์นะครับส่งบอลไม่ค่อยดีนะฮะแล้วก็จะเป็นเรื่อง speed นะครับ speed ตูรามนะครับจะ speed ช้ากว่าฮาแลนด์คือ speed นะคำว่า speed เลยนะครับ ตูราม speed เก้าสิบนะฮาแลนด์ประมาณเก้าสิบสองมั้งนะฮะแล้วก็ อ่าฮาฮาแลนด์นะครับ speed ต้นนะฮะแปดสิบกว่าๆนะครับแต่ตูราม speed ต้นเก้าสิบนะครับผมตูราม speed เก้าสิบ speed ต้นเก้าสิบนะฮะเป็นนักเตะร่างใหญ่ที่แบบเร็วมากนะครับแล้วก็ร่างพี่แกเขาค่อนข้างจะเท่าๆกันเลยนะฮะฮาแลนด์ประมาณร้อยเก้าสิบกว่าๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ตูรามก็ร้อยเก้าสิบสองนะครับผมร่างเท่าๆกันเลยครับโคตรใหญ่ตัวใหญ่แต่แบบวิ่ง speed ต้นเร็วผมแบบโคตรชอบนะครับแบบ ชอบมากนะฮะและครองบอลแบบโอเคด้วยนะครับผม แล้วก็จะเป็น power kick นะครับฮาแลนด์น่าจะดีกว่านะครับ power kick ผมไม่ได้สังเกตนะครับ แล้วก็จะเป็น balance นะครับอูตูรามมี balance ด้วยนะครับบอกก่อนนะ skill ยิงนี่ครับตูรามถือว่าเกือบครบครันนะฮะแต่ skill ส่งบอลถือว่าดีนี่ครับผมแต่ฮาแลนด์ครบครันทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ โอเคครับทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมกับตูรามนะครับผมในเพชรในตมที่ผมเอามาเสนอในคลิปนี้วันนี้นะครับผมโอเคครับผมหากคนดูชอบแบบคลิปแบบผมเสนอเพชรในตมเหมือนเนี้ยก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมสาระคนดูฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมคอมเมนต์ไม่ได้ครับอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ